คือผมมารู้ไงว่าน้องอ่ะไปขอเข้าแก๊งอื่นแล้วผมมองว่ามันเป็นการจับปลาสองมือสำหรับผมอ่ะ
แสดงว่าเป็นต่อเป็นอะไรก็ไม่ได้บอกทางแก๊งอะดิทาง
ไม่ครับไม่ได้บอกหัวอะคุยกันหมดแล้วไอ้ภูเขาไอ้แดงไอ้บ๊อบอะไรเงี้ยก็คือมานั่งคุยกันอะ ว่าเออแบบเนี้ยมันไม่ได้ให้ใจอะ
อ๋อคือน้องบอกให้เก็บสล็อตไว้ให้ก่อนเหรอ
ใช่ครับน้องบอกให้เก็บซองไปให้ก่อนน้องแค่ออกไปพักเดี๋ยวน้องจะกลับมาน้องบอกอย่างนี้
ไม่ทำไม
ถ้าน้องเลือกที่จะออกอยู่แล้วอ่ะก็บอกไปเลยว่าจะออก
พูดกับกูอย่างเงี้ย <laughs> เออ open อะของจริง
ทีมเต็มโคตรไว
พี่เว็บอยู่หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ล้อมา
น่าจะเหมือนครับพี่รอแป๊บนึง
โอเคครับ
ฮัลโหล ไอ้
พี่เป๊ป
คะว่าไง
เรื่องเป็นต่อนี่พี่เล่ารายละเอียดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมผมได้ฟังมาจากไอแดงอย่างเดียวอะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อคืนน้องแดงไปเล่าให้ฟังเหรอ
โอ้ยมันเล่าให้ฟังนานแล้ว
อ๋อนานแล้ว
ใช่
ก็คือพี่จะถามเราอยู่เหมือนกันเอาจริงอะเรื่องเป็นต่อแต่ว่าไม่ได้คุย แล้วหนึ่งนะ ค่ะ คือ พี่เล่นกับน้องอยู่
อ่า
เออไม่พี่อาจจะบอกว่า เรื่องเป็นต่อคือเป็นต่อยังไงอ่ะคือออกเอาไปตีเอาเป็นต่อออกเพราะพี่เหรอ
ไม่ครับคือน้องอ่ะให้เหตุผลผมว่าน้องจะออกไปพัก แล้วน้องจะส่งของแก๊งเหมือนเดิมนู่นนี่นั่นผมก็เอาโอเคมันไม่ได้เสียสิทธิ์อะไรกับแก๊งแก๊งก็ มันยังใช้สล็อตนั้นได้อยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่า คือผมมารู้ไงว่าน้องอ่ะไปขอเข้าแก๊งอื่นแล้วผมมองว่ามันเป็นการจับปลาสองมือสำหรับผมอ่ะ
อือฮึ
ใช่เพราะว่าผมคิดไว้เลยว่าสมมติว่าถ้ามันมีแก๊งอื่นรับมันเข้ามันก็ไป แล้วมันก็ทิ้ง Gageenang ปล่อยให้ Gageenang เป็นแบบนี้ปล่อยโบไปเลย ซึ่งผมมองว่าโอเค กูก็ไม่ใช่ที่รองรับของมันอะไม่ใช่ที่รองรับของมึงอะ ถ้ามึงเลือกที่จะแบบตัดสินใจให้มึงแบบจะไปเข้าแก๊งอื่นอยู่แล้วมึงก็ไปเลยเพราะไม่รับแล้ว เนี่ยผมก็บอกน้องไปประมาณเนี้ยแต่ผมยังไม่เจอน้องเลยนะแต่ผมบอกคนอื่นแบบถ้าใครเจอให้ไปบอกน้องแบบนี้เลย มันจับปลาสองมืออะในมุมมองผมอะมันแค่นั้นเลยอะ
แสดงว่าเป็นต่อก็ยังไม่ได้ออก Gageenang ใช่ปะตอนแรกอะ
ออกแล้ว คือน้องอะน้อง
แต่แค่บอกว่าพักแต่ไม่ได้ออกแบบออกไปเลยใช่ไหม
น้องบอกว่าน้องจะตีสล็อตออกแก๊งแล้วให้รอผมก็เว้นสล็อตนั้นไว้ให้น้อง สล็อตนั้นอ่ะก็คือรอขึ้นชื่อเอาไว้ให้น้องเพราะน้องบอกว่าน้องแค่อยากออกไปพักเฉยๆไม่ได้อยากแบบว่าจะไปทำอะไรหรือว่าติดธุระอะไร แต่คืออันเนี้ยผมมารู้ที่หลังไง ว่าโอเคน้องไปขอเข้าแก๊งอื่นเลยอะไรเงี้ยผมก็เอา แม่งไม่ได้เหมือนที่แบบไม่ได้เหมือนที่น้องบอกผมอะมันก็ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้จริงใจอะถ้างั้นอะ
คือพี่ถามในอยดีเรื่องเป็นต่อกับในแก๊งนี่คือยังไงอ่ะมันมีปัญหาอะไรกัน
ถ้ามันบอกว่าไงครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับไม่ได้มีอะไรเลยนะเอาจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแบบทะเลาะกันหรืออะไรอย่างงี้ไม่มีนะในแก๊งนี่คือไม่มีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันเลยครับพี่เบฟ ไม่มีสักอย่าง
แล้วเป็นต่อเคยพูดไหมเหตุผลในการจะออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเป็นต่อบอกผมแค่ว่าจะออกไปพักบอกแค่นั้นเลย
อืม
ใช่เป็นต่อบอกผมแค่นั้นเลย ที่น้องคุยกับผมวันนั้นน้องแบบเรียกผมไปคุยส่วนตัวบอกพี่ผมอยากออกไปพักออกไปทำนู่นทำนี่ แล้วแบบผมก็โอเคแล้วคือ จะให้เก็บสล็อตไว้ไหมน้องก็บอกว่าเก็บไว้ครับ เดี๋ยวผมตอนผมกลับมาก็ขึ้นชื่อได้เลยอะไรเงี้ย น้องก็บอกผมเนี่ยผมก็โอเคเพราะว่าน้องก็บอกว่าของกงของแก๊งอะไรทุกอย่างก็ส่งเหมือนเดิมแค่แบบไม่ได้อยู่ในแก๊งเฉยๆผมก็มองว่าโอเคก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ตีพี่ต้องกระดิ่งแล้วนะ แล้วนะ
แต่คือพอมารู้ที่หลังแบบนี้ก็เลยโอเคมันก็เลยแบบ
กระทืบกระทืบกระทืบ
ไม่โอเคอ่ะ
มันเป็นเพราะพี่ปะเนี่ย
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเพราะพี่นะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเพราะพี่เลยเพราะว่ามันก็ทำตัวเองหรือเปล่าสุดท้ายอ่ะสมมุติว่าถ้ามันบอกผมว่าเฮ้ยพี่ผม อยากออกไปนู่นออกไปหาแบบลองดูแก๊งอื่นลองแบบดู feel อะไรเงี้ยมันยังดูจริงใจกว่าบอกแบบเนี้ยพี่เข้าใจไหม
อืมอืม
ไอ้ตัวหลังเปิดจ็อต
อ่า
เข้าใจเข้าใจ
แน่เลย
มันยังจริงใจกว่าแบบเนี้ย
คือตอนแรกอะที่น้องมันมาขออะพี่ก็คิด คือพี่ก็ถามแหละว่าแบบพี่ก็ถามเหตุผลแหละว่าเออทำไมมันถึงออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะน้องว่าไงอะพี่
แต่คือตอนแรกอะพี่เข้าใจว่าออกแล้วแหละ
น้องว่าไงอะอยากรู้
เหตุผลหนอ
นะเป็นเพราะผมเหรอ
อืม
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่เพราะเปมันไม่ใช่เพราะเปตีนะแต่แบบว่า อะไรอะพี่น้องเอ๋ยหูดับเหรอ
สวัสดีครับ
ก็คือไอเรื่องเหตุผลน่ะคือคือ คือพี่ไม่พี่ขอไม่พูดดีกว่าพี่ว่า
ได้ครับไม่มีปัญหา
ใช่แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบ อาการน้อยใจหรืออะไรอย่างนี้ได้แหละ
น้อยใจ
เท่าที่พี่ฟังมาใช่
อ๋อน่าอันนั้นน่าจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งอยู่ที่มันน้อยใจเพราะว่า แต่คือมันก็ต้องว่ากันไปตามนั้นน่ะ ไอ้เรื่องน้อยใจอ่ะ
อืม
คือมองด้วยมุมมองหลายๆอย่างอ่ะอันเนี้ยคือผมพูดตรงๆเลยคือผมรู้สึกว่าน้องจัดการกับตัวเองอ่ะมันดูข้ามขั้นไปนิดนึงอย่างแบบว่าผมมองว่าโอเคมีปากฉลามทำอาวุธนู่นอาวุธนี่แล้วคือน้องอ่ะไม่มีรถไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
น้องก็ น้องก็กระเสือกกระสนจะไปขึ้นปืนอ่ะในความคิดผมอ่ะ ผมก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยปืนอ่ะให้มันไปตามลำดับไปเพราะว่าปืนอ่ะแก๊งช่วยอยู่แล้ว
อืม
ใช่เพราะว่าปากฉลามแก๊งก็ช่วยทุกอย่างอะมันช่วยหมดแหละแต่ว่าคือแบบอยากให้น้องอ่ะมีสิ่งที่แบบ มันไม่ต้องขอยืมคนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นก่อนอย่างรถอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาแบบทำงานแก๊งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ช่วยกัน มันจะได้ไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออเหมือนน้องผมก็แบบพูดไปพูดว่าอย่าเพิ่งไปทำเลยปืนอ่ะอันนี้ผมไม่ได้บอกแค่เป็นต่อคนเดียวนะผมบอกทุกคนนะที่มันทำปืนอ่ะผมบอกหมดเลยทุกคนแต่ว่าคนอื่นมันไม่เหมือนเป็นต่อที่ไอคนอื่นมันมีไงมีรถมีมีดมีอะไรมันมีหมดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องแบบพวก e สปอร์ตอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงเพราะว่าฝั่ง e สปอร์ตผมไม่ได้เป็นคนจัดการ ฝั่งอีสปอร์ตมันเป็นในหมึก
ใช่เพราะเราจัดการฝั่งแก๊งใช่ไหม
ใช่ผมจัดการฝั่งแก๊งอย่างเดียวครับฝั่งอีสปอร์ตจะเป็นในหมึกเป็นคนจัดการ ไม่รู้ว่าเรื่องอีสปอร์ตด้วยหรือเปล่าแต่อันเนี้ยคือนั่นแหละผมก็ บอกมันไปอย่างนี้แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งมั้งที่แบบ ตอนนั้นอะมันมีเรื่องอยู่แล้วเหมือนน้องอ่ะพยายามจะดันอาวุธตัวเองแบบขอของจากแก๊งแบบขออย่างเดียวอ่ะแต่คือตอนนั้นอ่ะคือมันมี story อยู่มันไม่สามารถที่จะแบบ ไปตีให้ได้อ่ะ100 ชุดอ่ะ เพราะว่ามันเป็น story ที่แบบว่าเราไม่ได้เตรียมตัวหรืออะไรมามันเกิดขึ้นไวอ่ะแล้วเหมือนน้องก็น้อยใจนิดนึงอ่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำให้ได้ตอนนั้นเนี่ยเราโดนตีอยู่อ่ะ
อืมคือพี่อยากรู้ว่าเวลาที่แบบว่า คือเวลาเราพูดว่าจะให้ทำอะไรหรือแบบว่าอยากให้แบบคือให้มันเป็นในแบบไหนคือเราได้อธิบายป่ะหรือตัดสินใจแล้วก็แบบตัดสินใจไปเลยแบบไม่ได้อธิบายให้น้องฟังเลย
ไม่
เพราะดูเหมือนแบบ
หมายถึงว่าไม่ได้อธิบายให้น้องฟังอ๋ออันนั้นน่าจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ในเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เป็นคนนำไงพี่เบฟผมเพิ่งจะมานำเมื่อวาน
อ๋อ
เลยเมื่อวานผมชี้แจงน้องทุกอย่างเลยที่มันเป็นแผนในแก๊งอะว่าจะทำอะไรบ้าง แต่คือก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ผมผมแค่เป็นคน เหมือนแบบเป็นคนรักษาการเฉยๆอะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการนำเลยแต่ตอนนี้คือผมเป็นคนนำแล้วไงผมเพิ่งจะนำเมื่อวานอะแล้วน้องมันก็ออกไปก่อนที่ผมจะนำอีกอะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าที่ผ่านมามันดูสเปซสปะไหมมันก็ดูสเปซสปะนะ
หมายถึงเป็นต่อเหรอ
ไม่ครับหมายถึงในเรื่องที่น้องบอกอะเรื่องแก๊งใช่มันดูสเปซสปะเพราะว่าพอพวกหัวหัวมันไม่อยู่อะมันไม่มีคนที่แบบ
หมายถึงแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่มีคนที
ขึ้นมานำจริงๆจังๆแทนใช่ไหม
่ขึ้นมานำจริงๆจังๆถูกใช่ครับใช่ครับเวลามีอะไรก็แบบเออต้องรอสี่คนนั้นต้องนู่นต้องนี่แต่ว่าตอนนี้คือมัน ไม่ใช่แล้วไงมันเป็นผมไปแล้วอะตอนเนี้ย
ส่วนใหญ่ๆที่พี่ฟังมามันเป็น feel แบบ มันเหมือนน้อยใจแหละในหลายๆเรื่องอะไรแบบเนี้ย แบบว่าเหมือนอย่างอะแบบว่าให้เป็นในแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าแบบไม่ค่อยได้อธิบายอะไรแบบเนี้ย พี่ว่านะ
ใช่ ใช่มันต้องมันพยายามที่จะเป็นแบบนั้นอ่ะมันต้องพยายามที่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าคือที่ผ่านมามันเป็นปัญหาภายในแก๊งอ่ะพี่เบฟ คือเราพอเราคุยแบบว่าเราอธิบายนู่นอธิบายนี่แล้วอ่ะมันจะมีความคิดที่สามที่สี่ที่ห้างอกมา
อืม
ตลอดเลยอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันสักทีอ่ะแล้วตอนนี้คือน้องมันก็เลย
มันต้องมีเด็ดขาดไปเลยนะคนหนึ่งอะพี่ว่า
ใช่น้องมันก็เลยตัดสินใจให้ผมเนี่ยเป็นคนเด็ดขาดไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้คือทุกคนก็จะฟังผมอย่างเดียว แต่คือผมก็จะฟังทุกคนเหมือนกัน ไม่ได้เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แต่คือผมจะเป็นคนตัดสินใจอะพี่
ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นแหละคือเราก็รับฟังทุกคนแหละแต่ถ้าสุดท้ายแล้วแบบว่าลงมติว่าจะตัดสินใจยังไงคือทุกคนก็ต้องแบบเคารพอะในการตัดสินใจอะไร
ถูก แล้วคือถ้ามันแบบว่ามันน้อยใจเหมือนหรืออะไรอะผมเคยถามมันนะ ว่าเออว่าแบบถามมันตรงๆอะว่ามันน้อยใจอะไรหรือเปล่าเรื่องแบบเรื่องตอนนั้นที่แบบมันดูน้อยใจอะไรเงี้ยมันก็บอกมันก็ไม่ได้เป็นไรนะมันก็ไม่รู้อะมันก็ไม่พูดอะผมก็ตรงๆกับมันอะผมก็ถามมันอะ คือพอมันมีปัญหาหรือแบบมีความน้อยใจเกิดขึ้นในแก๊งผมจะพยายามเคลียร์ตลอดอะ เคลียร์ก่อนอะ เพราะว่าปัญหาเล็กๆมันสะสมเป็นเรื่องใหญ่ได้อะมันเคลียร์ใจกันก่อนอะมันจะไปง่ายกว่า
อืมใช่
แต่คือน้องมันก็ไม่ได้บอกผมไงว่ามันเป็นอะไรผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เหตุผลจริงๆที่ผมถามมันก็ไม่ได้บอกอะไรผมด้วยอ่ะประเด็นอะ
อืมพี่ก็งงว่าเออทำไมถึงแบบว่าไม่เลือกที่จะพูดไปเลยอะไรแบบนี้
นั่นแหละนั่นแหละทางที่ผมก็ถามแล้วนะ
แต่ก็ไม่ได้ถามเป็นต่อ
ไม่ใช่ผมไม่ถามด้วยนะน้องไม่พูดไม่เป็นไรผมถามแล้วด้วยแต่น้องก็ยังไม่ตอบ นั่นแหละคือที่ผมอยาก
คือถ้าเป็นตีจะแบบว่าตัดสินใจแบบเนี้ยคือลองคุยกับเป็นต่อดูไหมลองคุยกันก่อนไหมอะไรแบบเนี้ย
อันนี้
เพราะมันก็เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนพี่ก็ไม่อยากให้แบบเดี๋ยวมันจะเคืองกันไง
อัน อันนี้ผมไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวครับพี่เบฟผมตัดสินใจกันหลายคน แต่ว่าแค่เป็นต่อแบบไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมรอน้องมา2-3 วันแล้วนี่ผมเข้ามาทุกวันเลยเนี่ย ทักหาถามหาทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ตอบผมเลยดิ ประเด็นนะ ผมอยู่ตั้งแต่บ่ายอ่ะยันเช้าอ่ะ
แสดงว่าเป็นต่อเป็นอะไรก็ไม่ได้บอกทางแก๊งอะดิทางนั้น
ไม่ครับไม่ได้บอกใช่ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเลยเลย เพราะว่าผมที่ผมถามว่าเออมันจะออกเพราะอะไรมันก็บอกมันแค่อยากพักอ่ะมันบอกผมแค่เนี้ย แล้วผมก็ไม่อยากเซาซีอ่ะมันก็อ่ะ มันก็คงมีเหตุผลของมัน หลักๆก็จะน่าจะมีแค่เนี้ยแต่คือที่ผมจะมาถามนี่คือผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอแดงอ่ะมันบอกผมแค่นี้ว่ามาขอไงผมอยากรู้ว่าเออมันมาพูดอะไรหรือว่าเหตุผลอะไรของมันเนี่ยผมอยากรู้เหตุผลนี่แหละผมเลยมาถาม แต่คือผมก็แค่แบบสงสัยเหมือนกันว่าแล้วทำไมมันถึงไม่เลือกบอกคนในแก๊งตรงๆ เพราะคนในแก๊งทุกคนก็พูดกันตรงๆอยู่แล้วมันจะมีรอบนึงที่แก๊งจะแตกอยู่แล้วอ่ะผมก็เรียกไปคุยกันตรงๆอ่ะเรียกแบบด่ากันเลยอ่ะ มันก็ยังแบบมันก็ยังปรับกันได้อ่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะสำหรับผมอ่ะ
ไอ้เรื่องเหตุผลนะพี่อยากให้เป็นต่อมันมาพูดเองนะเอาจริงอะอยากให้แบบพูดไปเลยในความรู้สึกน้องมันเองอะไรแบบเนี้ย
ได้ครับ
ว่าถ้าสมมติว่ามันตัดสินใจแบบมันน้อยใจจะออกหรืออะไรจริงๆอะคือมันใน เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีความคิดเป็นของมันอยู่แล้วแหละแต่แค่ว่า พวกเปตีก็ไม่ได้อธิบายให้น้องฟังไงไม่ได้แบบว่าพูดในมุมของเปตีอะน้องมันก็จะมองแค่ในมุมน้องไงตอนเนี้ย
แต่เนี่ยผมต้องการที่จะพูดเหตุผลให้มันฟังเหมือนกันแต่ผมไม่เจอมันอะที่ผมบอกพี่เนี่ย
ครับผม
ผมจะบอกมันทุกอย่างว่าทำไมถึงเอามันออก ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้หรือว่า
แต่จำอะไรได้ใช่ไหม
เหตุผลอะไร อะไรเงี้ยจะได้เคลียร์กันไปเลยแต่ว่าไอ้เรื่องออกเรื่องไม่ออกเนี่ยผมมองว่าน่าจะต้องออกในความคิดผมเพราะว่าอันนี้คือไม่ได้คุยกันแค่คนเดียวแต่คุยกันหลายคน
เออ
หัวอะคุยกันหมดแล้วไอ้ภูเขาไอ้แดงไอ้บ๊อบอะไรเงี้ยก็คือมานั่งคุยกันอะ ว่าเออแบบเนี้ยมัน ไม่ได้ให้ใจอ่ะถ้าสำหรับผมอะในมุมมองของผมทั้งหมดอ่ะ4-5 คนนะมันไม่ได้ให้ใจอ่ะอันเนี้ย เพราะว่านี่ก็พยายามที่จะเข้าหาน้องพยายามที่จะถามน้องแล้วแต่น้องเลือกที่จะไม่บอกแล้วน้องแบบเลือกที่จะไปบอกคนอื่นมากกว่า
มีใครมีเบอร์เป็นต่อปะพี่ไม่ได้เมมว่ะ
ผมมี
พี่ขอหน่อย
อย่างงี้เคลียร์ไม่ลงตัวเดี๋ยวเอาแดงมาอยู่กับพี่ภูเขามาอยู่กับพี่ด้วย
51641ครับ
ไม่พี่อ้วน
แปลกๆนะพี่
ไหนบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไงพี่อ้วนขอรถน้องขอแดงกับภูเขาแล้วกัน
สภาพฮัลโหล
เอาขอโทษที
ไม่ให้ใครนะครับให้ไม่ได้ครับผมฮัลโหล
เอาแดงกับภูเขามาอยู่นี่ดีกว่า
ไปนู่นแก๊งแตกครับพี่
แซวเล่นค่ะ
ใจนางแตกครับบอกก่อน
เมื่อคืนพี่ก็บอก
โอ้ยมันแตกตั้งแต่มีไอ้บ๊อบแล้ว
เฮ้ยเกินไปเปล่าพี่เกินไปเปล่าดีแค่ดิน้องนี่
ไอ้เก่ามีข้าวปะ
เดี๋ยวแลมโบรอบนี้กูประมูลไม่ได้เดี๋ยวกูตีกัน
ไม่มีพี่ไม่มี
เฮ้ยพี่ก็ใจเย็นพี่ก็ใจเย็น โอ้โหใจร้อนนะนี่
พี่ว่าก็เบาได้เบาให้น้องหน่อย
ใจร้อนนะนี่
พี่โชคมีข้าวไหม
ช่วงนี้
ไม่พี่เบฟพี่ก็เอาพี่เบตีมาด้วยดิ
เออนั่นน่าคิด
ช่วงนี้เลือดร้อน
โนครับโนครับผมรัก Gageenang ครับ
อ๋อ ไม่
แต่พี่
เวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน
ว่าพวกหัวออกไม่ได้
กูให้ OC 50,000มาอยู่กูมา
โอ้ย
เฮ้ยเอาดี
20,000 20,000ก็ไปนะพี่
พี่อ้วนชวนผมแบบนี้บ้างดิ
ไม่
เบอร์เป็นต่อเบอร์อะไรนะ
อะไรพี่
เป็นต่อ
ตีเบอร์เป็นต่อเบอร์อะไรนะ
อ้าว
ยางแตก
51641
เรียบร้อย
ไม่แตกอ่ะ กูเบิร์นนิดเดียวเอง
ไอพวกหัวออกแตกกูดูทรง
ธรรมดาครับเป็นคนลิ้นดี ไอ้เฮียนายกประเทศนี้ก็สอบทรายชัดๆกูบอกให้ ยืนเฉยๆก็โดนแทง
น้องมันอยู่ในประเทศปะเนี่ย
ไม่น่านะผมโทรไปก็ไม่รับเหมือนกัน แต่ผมอยู่ทุกช่วงเวลานะ ผมอยู่ตั้งแต่บ่ายยันแบบยันเช้า
เมื่อวานอะน้องอยู่เพราะพี่เพิ่งคุยกับน้องจริง ๆ จังๆแบบจริงๆจังๆเมื่อวานเอง แต่ไม่น่าอยู่อะ เก่าเมื่อวานที่พี่ยืนคุยข้างหลังตรงเนี้ยประมาณกี่โมงนะ ตอนดึกใช่ปะ
ใช่ใช่เอาเดี๋ยวน้องดูให้ วันที่สาม ที่สองที่สามป่ะ
เมื่อวานผมทักข้อความไปหามันนะมันไม่ตอบหมายถึงทักข้อความทิ้งไว้
น้าสวัสดีฮะ
สวัสดี สวัสดีไอ้โชค
น้าขอตังค์สัก20 ล้านเลย
สบายดีไหมช่วงนี้
น้าขอ
สบายดีสบายดี ร้านไปทำเฮียอะไรนั่นนะ
เอามาเนี่ยพี่ดำยังไม่ทันเข้าแก๊ง
คือตอนที่น้องเขามาคุยกับพี่อ่ะคือจริง ๆ แล้วว่าน้องเขาเหมือนคุยกับคนในแก๊งพี่ก่อนเนี่ยแหละว่าแบบอยากมาอะไรใช่ปะ แล้วพอเสร็จ
โอ้มึงไม่ยุบหรอกไอ้เหี้ยมันก็แค่คำพูดเล่นไอ้เหี้ยสุดท้าย
น้องก็เลยแบบเหมือน
ไม่แล้วถ้า
แล้วมึงก็
ก็เลยแบบมาขอคุยกับ
เกิดผมยุบตอนเนี้ย
เป็นทาส
พี่เองอะไรเงี้ย
ถ้าผมยุบตอนเนี้ยน้าให้
ก็เลยเพิ่ง
ครับ
ผมยุบไหม
คุยกันจริงจังน่าจะเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี่แหละ
ยุบไปทำไมอ่ะ ถามก่อน
ยุบหนีพี่ดำ
ที่แบบเพิ่งคุยกันจริงจังไปอะไรเงี้ย
ยุบหนีไอ้ดำกูว่ามึงไปคุยกับมันตรงๆดีกว่าว่าพี่อยากเข้าเลยอะไรเลย
พี่ก็เลยถามเหตุผลตรงๆอะไรแบบเนี้ยน้องมันก็แบบพูดมาแหละ
โอ้พูดไปแล้ว
แต่พี่ก็ไม่ได้ถามนะว่าได้
ไม่พูด
มึงไม่ต้องมาทำเป็นพูดหรอกไอ้สัตว์กูรู้ว่ามึงอ่ะต้องการมันอยู่แบบมึง
คุยกับ แบบว่าพวกเปตีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะไม่ได้ถาม
แต่ว่าผมก็อยากรู้ว่าน้องเอาอะไรในแก๊งไปพูดบ้างเพราะผมอยากรู้ว่าที่พูดไปอ่ะมันพูดจริงหรือมันพูดไม่จริงแค่นั้นเอง
ถ้ามาแบบเนี้ยผมไม่เอาดีกว่า ไป
ว่ามันที่มันเอาเรื่องข้างในแก๊งไปพูดเนี่ยมันพูดจริงหรือไม่จริง
โอ้ทำมาเป็นพูดบอกผมไม่ต้องการแล้วผมต้องการตอนแรกกันเรียกร้อง
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมก็จะยอมรับเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างเรื่องที่มันสเปะสปะจริงไหมมันจริง
ไม่มี
หลายๆอย่างมันก็จริง
ที่ไหนอะตังค์อะ
น้าไม่ใจเลยอะ
มันมีหลายเหตุการณ์มันจริงอ่ะผมอันนี้ผมพูดได้หมดเลย
อะ
แต่คือถ้ามันเป็นเรื่องไหนที่มันไม่จริงอ่ะผมก็จะได้รู้ว่าโอเคน้องมันไม่ได้แบบ
ไม่ใจที่อะไร
จริงใจกับเราขนาดนั้นอ่ะ
น้าไม่ใจกับน้องเลยอะ
โอ้ยกูช่วยพวกมึงจนกูโดนด่ามาไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เหี้ยร้องอะไร
แต่นั่นแหละคือผมแค่งงว่า
แค่คำนิดเดียวน้องกินแค่ใจ
ถ้าน้องเลือกที่จะอยากจะออกอยู่แล้วอ่ะทำไมถึงให้ผมเก็บสล็อตไปให้แค่นั้นเอง
ตีมึงไงเหี้ย
อ๋อคือน้องบอกให้เก็บสล็อตไว้ให้ก่อนเหรอ
เด็กโอเวอร์
ใช่ครับน้องบอกให้เก็บสล็อตไปให้ก่อนน้องแค่ออกไปพักเดี๋ยวน้องจะกลับมาน้องบอกอย่างนี้
เดินทางต่อไง
ไม่ทำไง
ถ้าน้องเลือกที่จะออกอยู่แล้วอ่ะ
มันสอนให้มึงสู้เว้ย
ก็บอกไปเลยว่าจะออกยัง
มันสอนให้
ไอ้นั่นน้อยกว่าอีก
อืมอืมเออนี่
มึงสู้แต่มันไม่ได้สอน
ใช่
เข้าใจอยู่นะ
เก็บตังค์ไว้ ใช่ปะล่ะมันก็ต้องใช้มาถึงก็ใช้เลย
เอาตอนแรกพี่ไม่รู้ไงพี่คิดแค่ว่าแบบเออน้องมันออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันตีออกแก๊งไปแต่ว่าให้เก็บสล็อตไว้ผมก็เลยงงๆนิดนึง แต่ดีที่สุดอะผมว่ารอน้องมาพูดอะง่ายสุด เพราะว่าผมก็อยากฟังจากปากน้องเหมือนกันว่าน้องพูดอะไรบ้าง
ใช่ อืมพี่อยากให้น้องไม่เป็นคนพูดเองอะ
ใช่ผมอยากรู้เหมือนกัน แต่ไม่มีอะไรละพี่ก็แค่นี้แหละผมว่าแล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นเพราะ BC นะพี่ไม่ต้องคิดมากในเนี้ย
โอเคโอเค
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ BC ครับมันเกี่ยวที่ตัวมันนั่นแหละ
เดี๋ยวถ้าน้องเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่โทรหาเปตีเบอร์อะไรอ่ะ
17630ครับ
โอเคครับเดี๋ยวโทรหาฮะถ้าน้องเข้ามาเดี๋ยวให้มาคุยเองน่าจะดีกว่า
ครับ ได้ครับขอบคุณครับพี่เบฟ
โอเคค่ะ
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac in the bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, that she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my lap.